พี่เหมียวพี่
อุ๊ย กูอยากคุยกับน้องอ่ะ
เอาสิพี่หน่อย
อุ้ยเดี๋ยวเสียงมันออกมา
มานานยัง
อืม
เนี่ย
มาถึง
ลงจากแท็กซี่
โอ้รถ
วิ่ง
ฝนตกใช้ได้วิ่งมา
ตอนนี้ฝนตกอยู่เหรอคะ
ค่ะ
รถติดมาก
พี่มา
เอ้ย เฮ้ยส่งให้หน่อยเด้
พี่หน่อยคุยได้เลยเพนไม่เอาออกหรอก
นะ เออชอบ
เดี๋ยวไปรับได้พันคลิป
นี่
เจ๋งอ่ะ มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างอ่ะโชว์ดิโชว์
มีหมดอะหมดหมด
เปล่าเพิ่งตัดมาเพลงนี้
ตัดเองเหรอตัดเองเหรอ
ตัดเอง
ตัดมา
บอกเขาไปดูเห็นคลิปตัวเองที่ไปกอล์ฟไปยังคะ
โหลดครึ่งอันครึ่งแรกแต่ว่าครึ่งสองยังโหลดไม่เสร็จแล้วก็
ไม่ต้องโหลดอันอื่นเลยลูกหนูโหลดอันล่าสุดที่เขาทำเฉพาะของน้องขึ้นมาโดยเฉพาะค่ะ
จริงเหรอ
เออที่
ตอนที่น้องสวัสดีแล้วก็นะ
ทำไมอ่ะเอ๊ะ
ต้องไปดูเองจำ
จำไม่ได้
ที่เขาบอกว่า ตลกมากเลย
เล่นมุก
จริงเหรอทำไมอ่ะ
ที่เขาบอกว่าโบน้องโบแบบตัวเล็กแต่ว่าตลกมากเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
จำได้ไหมตอนที่เสยไม้เขาบอกเสยไม้ขึ้นหัวตัวเองมา
จำไม่ได้
แล้วพี่ค่ะเขาไปตัดเฉพาะคลิปนี้เลยไปดู
เขาออกด้วยเหรอ
เขาเอาออกดิ
จะบอก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เขาเขาขำกันจะแย่
หนูไปดูเลยอยู่หัวกระทู้เลยค่ะแล้วก็แบบทุกคนก็ไปดูบอกว่าอันนี้แบบว่าเขาตัดเฉพาะ
ว่าทำไมคนถึงบอกว่าเอ๊ะโมโกไม่เปลี่ยนแปลงว่าเอ๊ะอะไรแบบเอ๊ะมันทำอะไรไว้วะคนใหญ่เลย
แล้วมีการถามมาไก่อะท่านผู้ชมคะ
เป็นมุก
คือว่าเล่นมุก
จริงเหรอ
เป็นมุก เป็นมุก
อุ้ยทุกคนแบบฮามากเลยทุกคนเลยไปหัวกระทู้เลยไหม
จริงเหรอ
ไม่ขนาดแอร์โปรกอล์ฟเขายังแอบขำอ่ะมุก
ใคร จริงเหรอบอกว่าทำไมไม้ไม่โดนหัวอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เมื่อกี้แบบน้องมาขอบคุณไงสวัสดีค่ะแล้วก็เสยหัวแล้วก็บอกว่าอ๋อเล่นมุกเล่นมุกเมื่อกี้มาเล่นมุก
โดนตา
แล้วพี่ก็ไปตัดอีกทีสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูก
สวยจัง
ค่ะ คลิปนี้กำลังฮิตมากเลยโบ คลิปวันนี้ของโบอ่ะแบบติดมาหลายกระทู้แล้วนะ
พี่ดู
ไม่นึกว่าเขาจะมาลง
เขาเอาลงด้วยอ่ะคลิปโบอ่ะ
เขาเอาลงด้วย
ออกเลยยัง
ไม่เอาลงเท่านั้นไม่พอพี่ในบ้านเขาจัดการไปรวบรวมมาให้เป็นที่เรียบร้อย
แหม
เก๋ๆแต่น่ารักดีค่ะน่ารักดีเก๋
มันมุก
เออจริงๆนะมันเป็นมุก
ใครไม่เชื่อยกมือ
คือมันอยู่ในสคริปต์อะค่ะคือว่าเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาอยากให้โบปล่อยมุกฮาๆแบบให้เซอร์ไพรส์ทุกคนเลย
ค่ะ
อย่าค่ะคนหน้าก็ยินดีด้วยนะคะ
ค่ะ
ไปละ
ได้
บาย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายโบ
บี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  ไม่ใช่
เราจะไม่หัวแล้ว
น้องพลอย พลอยมาแล้วสิ
ค่ะ
ไม่อยากทานอะไรไม่ใช่
ไม่
See you later alligator Monday Monday มีอะไรอ่ะ
อ้าวไม่ไปเหรอชลบุรีอะสรุป
อ๋อ ไม่รู้ยังไม่ได้ตารางงานแล้วตารางงานพรุ่งนี้
อ๋อ
บาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ
เพื่อนพี่ค่ะสวยกว่าพี่อื่นเลย
โอ้โห บ๊ายบาย อย่าลงเยอะนะพอดีหน้าแหว่ง
จ้าลูกลงลูกกระโดดก็คุ้มละ
แหว่งสวย มาแหว่งก็สวย
บ๊ายบาย
มาสวัสดีนะคะ
บ๊ายบาย